ที่ช่อง Tasanook24 วันนี้เรามีเรื่องราวสุดน่ารักที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์กับความสัมพันธ์ของไทด์เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ นักแสดงหนุ่มจิตอาสากับทับทิมอัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์ นางเอกสาวรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง 28 ปี บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาเพราะล่าสุดคุณแม่ของทับทิมออกมาพูดถึงความรักของทั้งคู่ด้วยความอบอุ่นจนแฟนๆยิ้มตามไปด้วย ย้อนกลับไปไทด์และทับทิมเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยคุณแม่เปิ้ลธัญธร ธีราธนันพัฒน์ผู้จัดการส่วนตัวและคุณแม่ของทับทิมเผยว่า ในครอบครัวเราทราบเรื่องนี้มาตลอด2 ปีที่ผ่านมาน้องไปไหนมาไหนกับแม่ตลอด ดังนั้นความสัมพันธ์นี้อยู่ในสายตาแม่เสมอ เมื่อถูกถามว่าไทด์เคยปรึกษาคุณแม่หรือไม่คุณแม่ตอบอย่างชัดเจนว่าพี่ไทด์มาคุยกับแม่ตั้งแต่แรกรับรู้มาตลอด ตอนนี้แม่ยังไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนเดิม พี่ไทด์เป็นคนดีมากเป็นผู้ใหญ่มีความคิดที่ดี แม่มั่นใจว่าเขาดูแลน้องได้ ความประทับใจแรก คุณแม่ยังเล่าว่ารู้จักไทด์มานานกว่า10 ปีแล้วเพราะเคยทำงานร่วมกัน ช่วงที่ทับทิม เป็นพิธีกรคุณแม่เห็นพัฒนาการและความเสมอต้นเสมอปลายของไทด์มาตลอดที่ผ่านมาทั้งคู่ไม่ได้ปิดบังอะไรไปไหนมาไหนด้วยกัน ใครเห็นก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรแปลก เพราะทั้งคู่ค่อยๆใช้เวลากัน อายุที่ห่างกันถึง 28 ปีละ ในประเด็นเรื่องอายุคุณแม่เปิ้ลมองว่าไม่ใช่อุปสรรคแม่สอนน้องเสมอว่าอายุห่างกันก็ต้องเรียนรู้กัน แต่แม่ไม่ได้กังวลอะไร เพราะทั้งคู่เป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะและเข้าใจกันดี แผนอนาคตที่น่าติดตาม เมื่อพูดถึงอนาคตของทั้งคู่คุณแม่เผยว่าทั้งสองคนค่อยๆดูกันไป ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติอาจมีการพูดคุยถึงเรื่องแต่งงานบ้างแต่คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ตอนนี้ทุกอย่างก็โอเค ครอบครัวเราไม่มีปัญหาอะไรกับพี่ไทด์เลย เขาเป็นคนที่ดีมากในสายตาแม่ สุดท้ายนี้ความสัมพันธ์ของไทด์และทับทิมคือเรื่องราวที่ทั้งน่ารักและเต็มไปด้วยความอบอุ่นไม่ใช่แค่เรื่องของความรักแต่ยังสะท้อนถึงการให้ความสำคัญกับครอบครัวที่ยืนยันได้ว่าพี่ไทด์ไฟเขียวเต็มที่ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวความรักที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและการสนับสนุนจากครอบครัวอย่าลืมกดติดตามช่อง Tasanook24 เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่เรานำเสนอทุกวัน อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ในช่องความคิดเห็นว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับความรักครั้งนี้และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสุขนี้ไปด้วยกันนะครับ